พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ภาคเหนือ มีอากาศร้อนและแดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ด้านตอนบน เชียงราย ลำปาง น่าน กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวัน และมีฝนร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ กระจายตัวตกเป็นแห่งๆบางพื้นที่ และอาจจะน้อยกว่าเขาหน่อยก็คือแถวชัยภูมิ นครราชสีมาด้านตอนล่าง แล้วก็บุรีรัมย์ ภาคกลางมีอากาศร้อนและแดดแรงในตอนกลางวัน และมีฝนร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ตกเป็นบางแห่งส่วนใหญ่ช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวัน และมีฝนเป็นบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็แถวจันทบุรีและตราดด้านชายทะเล ภาคใต้มีฝน 40-60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ชุมพร สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ทะเลฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร